เสี่ยแอดสันปะตองเมื่อสักครู่นะครับขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับศึก PPTV เกียรติเพชร SKS Super Fight นะครับขอบคุณค่ายมวยแอดสันปะตองโดยเสี่ยแอดสันปะตองขอบคุณค่ายมวยสิงห์มาวินครับโดยเซหนึ่งทัชนนท์คชชาสุวรรณครับ ค่ายมวยก๋วยบางคอนแหลม พาวดูแลครบจบที่เดียวครับสำหรับคนรักรถทั้งหลายครับมีฟิล์มใสกันรอยแล็บสี car detailing เคลือบเซรามิก ฟิล์มกรองแสงและฟิล์มนิรภัยครับสนใจติดต่อที่ร้านพาว 092 240 6666 กาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผงตราโฟกัสคอฟฟี่ครับและก็ขอบพระคุณครับกับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
แล้วครับยกที่2ครับ คู่เอกวันนี้หรือว่าไฮไลท์วันนี้ครับเพชรเหนือต๋องขาวเชียงใหม่ หรือจากชัยสอดำเนินเดิมนะครับแต่ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นเพชรเหนือแล้วโอ้โหพัฒนาขึ้นผิดหูผิดตาสดใสซาบซ่าด้วยฟอร์มการชกครับ5ไฟหลังชนะรวดครับ ชนะแม้กระทั่งคู่ต่อสู้ในวันนี้เคยชนะมาแล้วครับแต่วันนั้นขุนสยามบอก นั่งรถผมก็เมาแล้วนะครับกว่าจะถึงครับวันนี้ฮะ ที่นี่ครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยฮะล่าสุดของเขาชกที่นี่ก็ชนะก้องภพโชติบางแสนเอาไว้ด้วยสำหรับขุนสยาม ละเอียดแล้วครับคู่นี้ระวังตัวแจแล้วครับขุนสยาม
ขยับเข้าหาครับ เพชรเหนือ นี่ครับคือมองหน้ามองตานานกันไปหน่อยครับ กรรมการเรียกทั้งคู่มาเตือนครับเร่งให้ออกอาวุธมากกว่านี้ครับ
เคยชกกันมาแล้วนะครับฉะนั้นรู้ทางหนีทีไล่กันดี หลุดไม่ได้นะครับสถานการณ์แบบนี้ครับ พลาดไม่ได้นะครับระวังตัวแจเกมยังไม่เปิดนี่ฮะขวาวางไปก่อนครับ มาเอาก่อนเลยครับทางด้านเพชรเหนือ โดยสไตล์ที่ประเภทเตะหนักต่อยแรงครับถีบซ้าย
ถือว่าเป็นมวยรุ่นพี่แหละครับเพชรเหนือครับ กระดูกมวยชั่วโมงบินนี่โอ้โห เก๋ากึกเลยนะครับ อาจจะเสียเปรียบช่วงหน่อยนะครับก็มาบวกลบคูณหารกันครับทำให้มวยคู่นี้นี่ยังนึกไม่ออกหรอกครับว่าสุดท้ายท้ายสุดใครจะเข้าป้ายคว้า ชัยชนะไป กำปั้นขวาแต่ว่าเตะขวาขึ้นมาครับขุนสยาม
ขยับไว้ครับ ขยับหมัด 1-2 ครับหมัดซ้ายนี่ทำได้ดีครับถีบซ้ายไปอีกทีนึงครับ ทางด้านเพชรเหนือครับ ขุนสยามค่อยๆเดินเข้าหา จะต่อยหมัดคืนได้บ้างครับยังแย็บหลุดไป
เนื้อตัวดีครับขุนสยามครับ อะไรนี่เหมือนเขามาชกตามแผนแล้วครับเครื่องยังไม่ร้อน หาช่องหาจังหวะครับ ทางด้านเพชรเหนือเอามาขวาสับศอกโดนขวาจับแล้ว ขวาเจอขวาแล้วตอนนี้คนละที
ค่อยมาสร้างจังหวะกันใหม่นะครับมีผ่อนหนักผ่อนเบาทั้งคู่ครับ มีจังหวะเร่งจังหวะผ่อน ถีบซ้ายครับเพชรเหนือครับ ชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อที่ถูกโฉลกกับเขาก็ได้นะครับ แต่ว่าแข้งนี้ไม่เข้าครับ หรือว่าสถิติจะสิ้นสุดชัยชนะติดต่อกันหลายไฟตรงนี้ครับน่าสนใจมากๆครับ ขยับเข้าไปครับแข้งขวาครับ คืนด้วยขวา
มาดูภาพช้าก่อนครับจังหวะยกที่ผ่านมาครับขวาไปขวาคืนครับ เบิ้ลสองแข้งครับเจาะยางแต่กรรมการนี่เรียกมาเตือนครับก่อนที่จะบวกคืนอีกทีครับ หมัดขวาครับเตะขวาสูงขึ้นมาครับ แต่วันนี้ดูสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับทางด้านขุนสยามครับ ไม่เหมือนไฟก่อนที่อาจจะเมาโค้งอยู่ครับพี่แกะครับ
ครับ ทั้งคู่ก่อนที่จะไปชกกันที่สมเมยแม่ฮ่องสอนก็เพชรเหนือก็ชนะคทาเพชรสิงห์มาวินเอาไว้ที่นี่นะครับ ส่วนขุนสยามก็ชนะก้องภพเอาไว้ฮะก่อนที่จะไปชกกันล่าสุดที่ อบต.กงก๋อยครับกงก๋อยครับมาคำยันครับโอ้เห็นชัดเลยว่าขุนสยามมันสูงกว่าครับคำยันจิ้มแล้วครับ คำยันจิ้มขวาโอ้โหมาแล้วครับสูงสูงยาวๆ
ดูว่าสูงสูงยาวๆอย่างนี้นี่จะใช้สรีระให้มันเกิดประโยชน์หรือเปล่านะครับ เดินเข้าหานะครับขุนสยามครับต้องระวังอาวุธคมของ เพชรเหนือด้วยนะครับ หมัดศอกอย่างเงี้ยครับ ขยับเข้าไปครับขุนสยามครับ พยายามจะบวกหมัดมาแล้วครับเอาละครับคล้องได้โอ้โหดูฮะดูการคล้องครับดูการคล้องการจับ ลูกนี้กรรมการจะว่าอย่างไรครับ ไปขัดขาเขานะครับมันก็ชัดเจนนะครับ กรรมการธนพัฒน์ก็อยู่ใกล้ที่สุดด้วยครับ จับแล้วตีดีกว่าครับ อย่างอื่นที่มันเป็นเกินเลยไม่ต้องไปทำครับไม่มีได้ครับมีแต่เสีย
อะไรที่มัน ไม่ถูกต้องตามกติกาก็อย่าไปทำครับ ง่ายๆแค่นั้นครับเอาขยับถีบซ้ายครับ จะสับศอกเนี่ยเจอคล้องเกาะในครับจากขุนสยามครับดูจังหวะจับครับตัวใหญ่ครับเอาครับตัวเล็กยังไงครับ พยายามขืนสู้เหมือนกันครับแยกมาก่อน
เหมือนได้ว่าจับเอาทรงเอาเหลี่ยมฮะภาษามวยบอกห่มไว้ก่อนครับ ยังไม่ตีมายก3แล้วต้องตีแล้วครับตอนนี้มันยก3แล้วครับดูครับเพชรเหนือแกนิ่งครับ จังหวะจะปล่อยหมัดเด็ดด้วยถีบซ้ายยันเอาไว้ครับขุนสยามก็เครื่องยังไม่ร้อนเหมือนกัน เหมือนจะบีบเกมให้คู่ต่อสู้นั้นเข้ามาหาเสียบครับคำยันครับเพชรเหนือ ขวาเตะหลังเลยครับทางด้านขุนสยาม
ดูเหมือนมีแผนในใจนะครับขุนสยามครับ เตะขวามา พยายามจะเตะขวาโต้นะครับไม่เข้า ดูว่าจับได้แล้วจะตีตอนไหนครับ ดักถีบเอาไว้ครับ ดักถีบเอาไว้ครับเพชรเหนือครับ ถีบเอาไว้หมัดขวาครับเตะขวาไป เสียบขวามาครับและยังไงต่อครับโอ้นี่ขวางเอาไว้แต่ก็ยังตีได้ครับนี่ครับความยาวครับ ก็พยายามนั่นไว้อย่าง เสียบซ้ายครับ ขวาคืนไป
โอ้เน้นครับเน้นวงในครับมีศอกซ้ายครับคืนไปครับ ทางด้านเพชรเหนือขุนสยามขวางแล้วพยายามสับศอกคืนเหมือนกันครับเอาครับเมาหรือเปล่าครับต้องถอยครับทางด้านเพชรเหนือ
โอ้ทำท่าสุดครับโดนศอก นี่ฮะโดนแล้วครับศอกขวาตอกด้วยเข่าซ้ายครับขุนสยามไปเป็นชุดโอ้โหศอกขวาสะบัดครับ นับเลยครับนับเลยครับนับไปฮะนับยืนให้นิ่งครับต้องไงก็ต้องนับให้ถึง8ครับ
นี่ครับถึงได้บอกว่ามีแผนในใจครับดูมั่นอกมั่นใจเลยนะครับขุนสยามครับกรรมการนับ8แน่นอนแล้วครับธนภัทรเสือแก้วครับสับมือชกต่อครับโอ้โหนี่กำลังสดเลยนะครับเพชรเหนือครับ โอ้ งานงอกถากันหน่อยครับ สับศอกซ้ายครับ เนี่ยครับแล้วไปเจอศอกขวาของขุนสยามครับ ซึมไปเลยครับ ยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้นครับมาเจอศอกขวาดอกนี้ครับโอ้โห มึนเมาครับเนี่ยครับเต็มคำหมับครับ แล้วก็ลุกขึ้นมานี่โดนนับ8ครับทางด้านของเพชรเหนือครับ ก็ได้สู้กันต่อนะครับขอบพระคุณครับกับกระเป๋าลิงกี้กระเป๋าแบรนด์ไทยดังไกลระดับโลกโดยเสี่ยโตโต้ครับสนใจสั่งซื้อหรือสั่งผลิตก็ติดต่อไปที่ 0920656666 0920656666 กระเป๋าลิงกี้กระเป๋าแบรนด์ไทยดังไกลระดับโลก
โจทย์ยากแล้วครับตอนนี้ เพชรเหนือต้องเรียกคะแนนคืนแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต้องเรียกคะแนนคืนต้องมีนับอะไรเกิดขึ้นแล้วครับต้องคืนตรงนี้นะครับมาความพยายามสับต่อยขวาเข้าไป มาทางด้านขุนสยามเองจะมาใจเย็นไม่ได้นะครับ นี่ฮะมันพลาดได้นะครับอุ้ยเอาแล้วครับต่อยแล้วอัปเปอร์คัต บวกโอ้โห ต่อยขวาครับ
อ่ะ ดูครับ ไม่กอดด้วยครับโอ้แล้วปักศอกขวาไปอีกทีหนึ่งครับกรรมการธนภัทรเสือแก้วนับครับ ก็ยอดเยี่ยมนะครับคือไม่กดนักมวยครับ
ไม่ต้องไปกดครับให้เขาลุกได้ก็ปล่อยเขาลุกครับ
ครับ ถ้าเกิดลุกได้ก็สู้ได้ก็ต้องปล่อยครับอ้าวเดินต่อครับ
กรรมการมีหน้าที่นับก็ต้องนับไปครับ
สองนับไปแล้วครับสองนับไปแล้วครับทางด้านของเพชรเหนือโดนครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือน ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับใส่ให้สุดครับนับจากนี้ไป
ไปต่อยเพลินไปหน่อยครับ ทางด้านเพชรเหนือครับเอาครับรวบรวมสติรวบรวมกำลังเดินต่อยต่อเลยเจอแข้งขวาของขุนสยามขึ้นมา
สองนับแล้วครับ มาสองนับนี่มัน เหมือนกับเข็นครกขึ้นภูเขาแล้วแต่ว่ามวยไทยไก่เดือยมันยังไม่แน่นอน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนโอ้โหแต่ว่าเกมของขุนสยามครับจังหวะนี้ดันเข้าไปที่มุมแล้วอัดด้วยเข่าแถมเข้าไป
สปิริตเยี่ยมนะครับคือไม่ได้แถมแบบไม่ได้ยัดแบบ 100% นะครับมียั้งยั้งไว้ด้วยครับ ก็ดูมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับขุนสยามครับ แต่ว่าเพชรเหนือนี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับไม่มีทางเลือกอื่นใดให้เยอะนะครับ คือต้องน็อกสถานเดียวครับ ไม่ใช่แพ้น็อกนะครับต้องชนะน็อกครับโอ้เพราะว่าผู้โดยสารเพียบ
นี่ครับมีศอกคอยเหน็บอยู่ตลอดครับทางด้านขุนสยามครับ วันนี้ดูค่อนข้างที่จะ ชกสบายๆขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับหลังจากได้2นับไปแล้วครับพยายามต่อยเจอเข่าสวนขึ้นมาแล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับ
โอ้จุดสลบทั่วตัวเลยครับวันนี้เพชรเหนือครับโดนศอกก็ โดนนับโดนเข่าก็สะดุ้งจบเลยครับนี่ฮะ เข่า
เจ็บจริงครับเจ็บจริงจุกจริงครับ อ่ะเนี่ยครับธนภัทรเสือแก้วครับชูมือให้กับ ขุนสยามเพชรพรหมคุณมวยไทยครับ
เอาชนะน็อกไปได้ครับต้องบอกว่าคิดบัญชีแบบทบต้นทบดอกเลยครับนี่ ยกที่4ครับ มาดูครับ
มี ภาพช้าแล้วครับ ความพยายามของเพชรเหนือแต่ว่าโอ้ลูกศอกสะบัดมาแต่ละทีเนี่ยครับ ตรงนี้ครับสับศอกขวาครับ โดนนับ8ในยกที่3อันนี้คือยกที่3นะครับ นี่ฮะจังหวะนี้ยกที่3ครับนับ8ก่อน จะลองเอามาเจอยกที่4อีกนับ1ครับ อันนี้ยกที่4ครับ บวกครับจังหวะบวก ไม่โดนครับบวกศอก จังหวะนี้ยังไม่โดนครับ จังหวะจะบวกปังนี่ฮะนับ8ยกที่4นี่เป็นนับที่2ครับเป็นนับของยกที่4นะครับ คือกรรมการไม่กดแล้วครับ ต้องปล่อยนักมวยยืนเองนะครับ นับถึง8ปล่อยให้สู้ต่อแล้วลูกจบด้วยเข่าขวาครับทิ่มแบบนิ่มๆงามๆครับเข้าลิ้นปี่จึกเข้าไปดอกนี้ครับน้องแชมป์
ก็จบสวยงามครับคู่เอกครับขุนสยามครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ครับในยกที่4ครับโดยช็อตนี้เลยครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับกลับมาติดตามคู่5กันต่อครับ